ทำไมมืดอ่ะ อืม ครับสวัสดีครับ วันนี้ก็เช่นเคยนะฮะเราก็พบกัน เป็นประจำอยู่แล้ว เราก็นำสาระประโยชน์ มาพูดมาคุยให้ท่านได้รับฟังกัน ในปัจจุบันนี้ จากรายการลูกทุ่งทั่วไทย นะฮะ ท่านก็ถ้าฟังแล้ว ช่วย นะ กดไลค์นะครับคนละไลค์นะฮะ แล้วก็ นำไป เพราะฉะนั้นเนี่ย คือจากรายการของเราเนี่ย บางคนก็ นำเสนอเรื่องอื่นเราก็นำเสนอเรื่องที่มันเป็นไปได้ ในยุคปัจจุบันเนี่ย คือเรื่อง ร่างกายของเรา ร่างกายของเรานี่นะ นะทุกคนก็ บางครั้งก็ดีบางครั้งก็ไม่ดี เพราะฉะนั้นผมจึงบอกว่า ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย มันไม่ได้แน่นอนอะไร นอกจากเราว่าดูแลให้ดี เพราะฉะนั้นเนี่ย จากรายการของบริษัท พี เอส เค Group จำกัด ตัวแทนจำหน่ายแบล็คเซซามินดีสกัดจากงาดำนะฮะ นั่นก็บอกให้แล้วก็ยังมีมาส่วนผสมอีกมากมายหลายอย่างหลายชนิด นะให้ท่านได้นำไปบริโภคกัน อาทิเช่นแล้วปวดหลังปวดบั้นเอว ปวดสะโพกโรคข้อเข่าเสื่อมเมื่อยข้อเสียวข้อ ข้อฝืดข้อแข็ง นั่งก็เป็นทุกข์ลุกทรมาน เนี่ยสามสิบแคปซูล ต่อหนึ่งกล่องเนี่ยกินได้เจ็ดวันครึ่ง ก็กล่องหนึ่งก็เก้าร้อยบาท ถ้าสองกล่องก็กินได้สิบห้าวันก็ พันหนึ่งร้อยบาทไอ้พันห้าร้อยบาท ตอนนี้ เราคืนกำไรให้กับท่านผู้นำไปบริโภค เราก็จำหน่าย คืนกำไรให้เลย เหลือ สี่กล่องเนี่ย เหลือ สองพัน บาท เหลือ สองพัน บาทครับ นะ ถ้าผู้ใดสนใจ เดี๋ยวผมจะบอกเบอร์โทรศัพท์ให้ พี่น้องชาวนาชาวสวนชาวไร่ อยู่เวรอยู่ยาม กรรมกรก่อสร้างทั้งหลาย ที่ทำงานหนักๆเหล่านี้เนี่ย มันก็เป็นสิ่งที่ ทุกท่าน และควรจะต้องดูแลกันให้ดี ถ้าดูแลเราดีแล้ว ครอบครัวก็มีความสุข ตัวเองก็มีความสุขด้วย แต่มันก็ นะเกี่ยวข้องกันไปอยู่เรื่อยๆ ตอนนี้ว่า เรามาพูดกันเรื่อง สายตากันบ้าง สายตาเนี่ย ผมก็ได้ข้อมูลมาจากท่านที่ นะเป็นโรคตา นะครับ แล้วก็บางคนนะเล่ายาวเหยียด เล่ายาวเหยียดเลยก็แล้วกัน บอกว่าแหม เดี๋ยวนี้สินค้ามันเยอะจริงๆนะคุณสุพจน์ ก็ว่านะ ผมก็บอกว่า ก็เดี๋ยวนี้ง่าโลกมันก้าวหน้าไปแล้วนะ นะโลกมันก้าวหน้าไป นะฮะ แต่ผมก็กินมานะครับ หลายยี่ห้อเหมือนกันนะ แต่ผมกินมาเรื่อย แต่ว่าผมผ่าแล้วนะ ผมผ่าแล้ว ผมก็กินมาเรื่อย แต่กินแล้วกินแล้วกินแล้ว มันก็ ไม่ดีขึ้นไม่ดีขึ้น นะ นี่แหละครับ ตอนนี้ผมเนี่ย มากินอีเซ่ ผมมากินอีเซ่ของคุณสุพจน์เนี่ย ตอนแรกผมก็ซื้อไปกล่องเดียวแหละ ไปกล่องเดียว เห็นคุณสุพจน์ก็ อธิบาย เออเข้ากับ นะฮะสายตาของเขา ก็เลยสั่งซื้อไปหนึ่งกล่อง หนึ่งกล่องก็พันหนึ่งร้อยบาท ก็ซื้อไป แล้วก็กิน ก่อนนอนสองแคปซูล เออ พอกินแล้วกินแล้วนะ มันก็ดีขึ้นนะครับมันก็ดีขึ้นนะ แต่นี้เราเนี่ย ไม่ทราบว่า เราจะกินยาวไปสักอีกสักเท่าไหร่เขาไม่ทราบ นะ แต่นี้เขาก็เลยโทรศัพท์มาคุยกับผมว่า ไอเนี่ยมันเป็นอาหารเสริม นะนี่มันเป็นอาหารเสริม แล้วก็บำรุงสายตา ตาแดงตาแฉะตาเป็นต้อต้อกระจกต้อเนื้อต้อลมตามัวตาลายน้ำตาไหล เนี่ย เขาก็กิน ตอนนี้กินแล้วมันมันเริ่มดีขึ้นไง ตอนแรกมันผ่านแล้วกินอย่างอื่นมันก็ไม่ดี นะมันก็ไม่ดี เราก็ไม่ได้ไปว่าของคนอื่นเขานะเราไม่เอา ใครทำใครได้ก็แล้วกัน แต่ของเราเนี่ย เราก็ต้องดูแลคุณภาพของเราให้ดี เพื่อที่จะให้พี่น้องทุกท่าน ได้นำไปบริโภคกันอย่างกว้างขวางณปัจจุบันนี้ แกก็สั่ง หมดแล้ว วันนี้ วันนี้ แกก็สั่งสี่กล่องเลย แกสั่งสี่กล่องเลยครับ ไอ้สี่กล่องเนี่ย ทางบริษัทเนี่ยไม่มี นะครับนะกำลงกำไรอะไรหรอกได้จะทุนคืนมาก็ดี เพื่อให้พี่น้องทุกท่านได้ช่วยกันไง แล้วเราก็จะได้มีเงินไปผลิตออกมาอีก กำไรไม่มีไม่เป็นไร แต่ให้พี่น้องช่วยทุนมา แล้วก็กินแล้วขอให้ดี นะครับ คนที่ มีเงินที่ไม่พอเนี่ย ก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทครับ สองกล่อง หนึ่งพันเก้าร้อย บาท สามกล่อง สองพันเจ็ดร้อย บาท สี่กล่อง สามพันสองร้อย บาท ตามที่ นะครับท่านได้แนะนำมา ท่านก็ซื้อไปอะไรไปกินกันไป เนี่ยนะครับ เพราะว่าไอ้โรคภัยไข้เจ็บเนี่ย มันไม่มีใครรู้หรอกครับว่ามันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ ไม่มีใครรู้ครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเตรียมเนื้อเตรียมตัวแล้วก็เตรียมใจเอาไว้ทุกสิ่งทุกอย่าง ให้ท่านได้ นะระมัดระวังกัน นะเดี๋ยวผมจะได้บอกเบอร์โทรศัพท์ให้ ตอนนี้เรามาพูดถึงเรื่อง ผิวพรรณเรื่องสบู่ไม่รวยก็สวยได้ คือสบู่ผมก็บอกแล้วว่า มันไม่ได้มี ยี่ห้อนี้ยี่ห้อเดียว มันมีเป็นโอ้โหนี่หลายสิบยี่ห้อ แล้วแต่คุณจะเลือกเอา นะเลือกเอา ถ้าคุณ ใช้เบอร์อะไรแล้วสบู่ยี่ห้ออะไรแล้ว ถ้ามันไม่ดี ก็ตัดสินใจสักครั้งหนึ่ง มาใช้สบู่แซนนาดี้ตราพรเจริญ สบู่แซนาดี้ตราพรเจริญเนี่ยมีสามชนิดนะ มีทองพันช่าง และผสมขมิ้น และก็ยังมี สบู่มะขามผสมน้ำผึ้ง แล้วก็ยังมีสบู่เยื่อไม้ขัดผิว ตอนนี้ว่าเราเนี่ยไม่มีน้ำหอม เราไม่ได้ใช้น้ำหอมเลยนะครับผมบอกให้ เราใช้น้ำหอมห้าชนิด ห้าชนิดครับ บางตัวต้องสกัด บางตัวต้องบด นะครับ ชนิดแรกก็คือ ดอกพิกุล ชนิดที่สองก็ดอกมะลิ ชนิดที่สามก็ดอกแก้ว ชนิดที่สี่ก็ดอกกระดังงา ชนิดที่ห้า ก็ดอกจำปี นะครับ นี่แหละครับเราห้าชนิด เราใส่ไปแล้วก็ มันเป็นสมุนไพร นะฮะ หอมสดชื่นครับ แล้วว่าถ้าท่านใช้อาบน้ำเนี่ย ถ้าอาบน้ำแล้วเนี่ย ผมถึงบอกว่า อย่างไรก็แล้วแต่ ขอให้ทุกท่านเนี่ย ได้อาบวันละสองครั้งเช้าสองครั้งเย็นสองครั้ง แล้วก็ฟอก เราฟอกแล้วผ้าถู เมื่อผ้าถูเสร็จเรียบร้อยแล้วสักสามเดือน ผิวพรรณคุณจะเปลี่ยนแปลงมาในทางที่ดี หน้าคุณจะดูสดใสกว่าเก่าสาวกว่าเดิม นี่แหละครับ นี่คือสบู่แซนาดี้ ตราพรเจริญนะ ไม่รวยก็สวยได้ไม่ต้องไปทำศัลยกรรมใดๆทั้งสิ้น อ้าวนี่คือเป็นเรื่องผิวพรรณ แต่นี้มาพูดถึงเรื่องภายในปากบ้าง ภายในปาก ปากเราเป็นไงเป็นแผลหรือเปล่า ลิ้นเป็นละละกองลิ้นเป็นละ ละอองที่ลิ้นที่เพดานปากกระแปงขาวเป็นสำลีจับเป็นฝ้าเรียกว่าละออง อันตราย ปวดฟันหรือเปล่า เสียวฟันหรือเปล่า เหงือกบวมหรือเปล่า เป็นรำมะนาดหรือเปล่า นี่แหละครับ และถ้าปวดฟันเมื่อไหร่นะบีบ บีบ ยาสีฟันสมุนไพรไวท์วินเนอร์ออกมาเป็นหนึ่งก้อนแล้วโปะไปที่ฟันเลยโปะไปที่ฟันเลย นี่แหละครับ ผมจึงบอกให้ท่านได้ รู้ได้ทราบ ว่ายาสีฟันสมุนไพรไวท์วินเนอร์ เขาก็มี นะครับคุณภาพ และไม่มีการผสมนะครับนะสารเจือปนอะไรทั้งสิ้น ไม่มีแป้งไม่มีอะไรเลย นะฮะ เพราะฉะนั้นผมจึงบอกว่า ถ้ามีโอกาส ถ้ามีโอกาสครับ ช่วงนี้ เราก็ จำหน่ายเป็นธรรมชาติก่อนสองกล่อง อ่ะสองหลอด นะสองหลอดก็ สองร้อยห้าสิบบาท อืม พร้อมส่งนะฮะพร้อมส่ง ถ้าห้าหลอด ห้าหลอด เอาลดลงมาอีก นะครับเหลือหกร้อยบาทห้าหลอด หกร้อยบาทนะ หลอดละร้อยยี่สิบถ้าสิบหลอดล่ะ ก็หลอดละหนึ่งร้อยบาท ก็หนึ่งพันบาทครับ ถ้าผู้ใดสนใจ นำไปถวายพระหรือจะให้ไปญาติพี่น้องขึ้นบ้านใหม่ อะไรก็ได้ นะครับของในปาก ของในปากเนี่ย นะครับ เมื่อแปรงแล้ว หายใจจะสดชื่น หายใจจะสดชื่นครับ ขอให้ท่านได้ทำไว้ ยาสีฟันสมุนไพร ไวท์วินเนอร์ครับไวท์วินเนอร์ เอา ต้องการ เบอร์ศัพท์เบอร์นี้เลยนะฮะเบอร์ศัพท์เบอร์นี้เลยนะครับท่านผู้ฟัง และท่านผู้ชมที่เคารพ ที่อยู่ทางบ้าน ศูนย์หกสาม แปดแปดเก้า สามแปดหนึ่งสาม ศูนย์หกสาม แปดแปดเก้า สามแปดหนึ่งสามครับ นะนี่แหละครับ หรือท่าน ต้องการจะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องสำหรับรถของคุณ ก็น้ำมันเครื่องสังเคราะห์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เวนลอย ลื่นเหลือล้นทนเหลือหลายเวนลอย ใช้ได้กับรถยนต์ทุกอย่างทุกชนิดและทุกยี่ห้อครับ จะเปลี่ยนก็ตามศูนย์เวนลอย ทั่วประเทศไทย นะ นี่แหละครับ คนเราในปัจจุบันนี้เนี่ย นะครับ ต้องมีความซื่อสัตย์ สุจริตกับตัวเอง นะครับและแก่ผู้อื่นด้วย นะ คือเราจะทำอะไร อยู่ที่ไหนอยู่ตรงไหน เราก็รู้หมดทุกสิ่งทุกอย่างอยู่แล้ว แล้วเราจะทำยังไง นะให้มันดีขึ้น เราก็ต้องมีความ คิดมีความอ่าน นะครับ แล้วก็มาปรึกษาหารือกัน นะ และเมื่อปรึกปรึกษาหารือกันได้แล้วเราก็รีบดำเนินงานซะ นะครับ ผมก็บอกอยู่แล้วว่าคนเรา อยู่คนเดียวไม่ได้ ต้องอยู่กันหลายๆคน ถ้าอยู่หลายๆคนเราก็ต้องมีความ นะครับความสามัคคีต่อกัน เห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน แล้วก็ช่วยเหลือกันได้ทุกเมื่อ สิ่งอะไรล่ะ ที่เรานำมานะครับ สู่ความเจริญและรุ่งเรือง เราก็ควรนำมา สิ่งอะไรที่เรานำมาแล้ว ซึ่งหายนะ เราก็ไม่ควรที่จะนำเข้ามา หลังจากนั้นแล้ว เราก็ต้องมาปรึกษาหารือกัน และเราก็ต้องเดินทางไปด้วยกันให้ถึงจุดหมายปลายทางได้ นี่แหละครับ ผมจึงบอกว่า ความสามัคคีเป็นสิ่งที่ทุกท่านควรนึก สามัคคีมันมีสองอย่างและสองชนิดนะครับ ผมบอกให้ สามัคคีขั้นแรก ก็มีความสามัคคีให้มีความเจริญรุ่งเรืองแก่ครอบครัวแก่ประเทศชาติแก่ส่วนรวมทั้งหลายให้มากขึ้น สามัคคีเหล่านี้นะครับ อีกหนึ่งสามัคคี นั่นคือสามัคคีในทางที่ไม่ดีนะครับ ทำให้ครอบครัวไม่เป็นสุข ทำให้บ้านเมืองนะครับไม่สนุก และทำให้บ้านเมืองเนี่ยบอบช้ำ คือสามัคคีในทางที่ไม่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นผมจึงบอกว่า ทุกคนมีสติมีปัญญาก็ต้องนึกนะเราอย่าเชื่อคนง่าย อย่าเชื่อคนง่ายจนเกินไป และทำให้เราเนี่ยบางทีเราเสียทรัพย์ เสียเงินเสียทอง และเราเสียชีวิตก็มีอยู่เยอะนะครับ เพราะฉะนั้นต้องพินิจพิจารณาดูว่าเราจะทำอะไรนะครับให้มันถูกต้องนะเราต้องมีความนะครับเกรงกลัวและความละอายต่อบาปบ้าง เพราะฉะนั้นในโลกนี้เนี่ยถ้าใครทำดีก็ถือว่ามีความสุขครับ ใครทำไม่ดีก็ถือว่ามีความทุกข์นี่แหละครับคำพระนะครับเขาบอกว่าสหายเอ๋ยหยุดแข่งแย่งชิงเถิด ดูประเสริฐสันติเกษมสัน หามาได้เท่าไหร่ต้องจากมัน คือวันนั้นวันที่เรา เข้า โลงนอน นี่แหละครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมจึงบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่าง นะมัน นะครับเขาเรียกว่าอุปทานทั้งนั้น นะครับเพราะฉะนั้นขอให้ทุกท่านเนี่ย จงมีจิตเมตตา มีสติปัญญา นะครับและก็สืบ นะครับความรู้สึกให้กับลูกกับหลานกันต่อไป นะครับ วันนี้ก็เช่นเคยนะครับ จากรายการ ลูกทุ่งทั่วไทย นะครับกระผมสุพจน์พอเจริญเป็นผู้ดำเนินรายการ กดกระดิ่งให้ หนึ่งครั้งไลค์นะครับให้คนละหนึ่งไลค์ นะครับแล้วก็ หนึ่ง หนึ่งครั้งนะครับกดให้ด้วยก็แล้วกัน นะฮะวันนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขกันมากๆทุกคนต้องมีคุณธรรมและจริยธรรม สิ่งที่ควรจำคือผู้มีพระคุณ ชาติศาสนาองค์พระมหากษัตริย์อันเป็นที่รักยิ่งของปวงชนชาวไทย อย่าดึงฟ้าต่ำอย่าทำหินแตก อย่าแยกแผ่นดินอย่าโกงกินชาติเท่านี้ท่านก็มีความสุขแล้ว โชคดี และในวันพรุ่งนี้พบกันใหม่ สวัสดีครับ